ปูนขยับไว้ อย่าเอื่อยดิอย่าเอื่อยดิ เกนอย่าเอื่อยเลย ไม่เหนื่อยตามเขาได้ไง เด็กขาตั้ง ทีมหาพื้นที่มาเนี่ยทีมเนี่ย ทีมเนี่ย หาพื้นที่ นั่นแหละบอลสอง เอา
เอ้ย
เฮ้ย
มง
เอาหยุดทำไมอ่ะหยุดทำไมอ่ะ ไม่ไล่ต่ออ่ะ
ตัง
มึงไล่บอลต่อดิวะ อย่าประมาทนิ่งๆ นี่ว่ามึงวิ่งดูเขาเล่นหรือไงวะเล่นบอลอ่ะ มึงก็ดูเข้าไปนะดูเข้าไปป้อง
ไปแล้ว โอ้ยหยุดทำไม
ตังค่าเก็บเล่นหน่อยตัง อย่าเชื่ออย่าเชื่อ ปูนกว้างๆปูน ปูนพื้นที่มาเนี่ยปูนพื้นที่มาดิแล้วก็เรียก เล่นกับพื้นทีม ป้องนะคนที่เขาเก่งเนี่ยเขาได้3 ลูกแล้วบอลมาหามึงแบบเนี้ย เนี่ยแล้วเวลาแข่งมึงก็มาเจ็บเอาในแอนเนี่ยแทนที่บอลแม่งจะได้เข้ารอบ เดี๋ยวตกรอบอีก ต่างก็เปิดพื้นที่ให้ทีมต่าง แล้วเติมมาเอา
เฮ้ย
สัญญา ขยับต่างเรียกบอลปุ่นดึงกว้างดึงต่ำกว่านี้ ไอ้บีต่ำกว่านี้ ทีมมึงเข้าใหม่ๆ จีหา
ได้แล้ว
ชัวร์หน่อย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 
เลือกมุมหน่อย
นิ่งๆ ข้ามแล้วเกณฑ์
ไม่กิน
ทีมมึงอย่าไปทับกันดิไอ้ตังได้บอลมึงขยับรับใจตังอ่ะมึงเข้าใจป่ะ ปุนกับบีอ่ะถ้ากัญญาได้บอลปุนผ่านก่อนอ่ะเก็บเล่นเซต ไม่เป็นไรรู้ไหม ก้าวไปเปลี่ยนป้อง เอาหน่อยก้าว ซ่อนเยอะๆซ่อนข้างหลัง ไปข้ามแล้วอ่านหน่อยอ่านหน่อยเห็นบอลไหมเห็นบอลไหมเดินบอลอะไร
ไปแล้วก็
วิ่งพร่ำอะไรไปเรื่อยเปื่อย พูดอะไรเรื่อยเปื่อยฮะก้าว ต้อง พร้อมหน่อยดี อ่านจังหวะไม่ใช่ว่าเขาเด้งไม่ใช่ว่าบอลมาจะวิ่งไปหาบอลอ่านว่าเกิดมันเตะแป๊กเตะสลับ เข้าใจป่ะ เกมนั่นแหละนั่นแหละถูกเบโอเคเห็นเป้า ตังดึงออก ขยับต่อ
เอาหน่อย
โอ้
โอ้ยไม่ใส่วะ
เกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์เกณฑ์จำเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์จำได้ไหมว่าทำอะไร เกณฑ์จำได้ไหมลูก จำว่าอะไร และเกณฑ์ทำอะไร
เกาเล่นอะไรล่ะ
เสียงนิ่งๆได้แล้วนิ่งๆไม่ออกไม่ออกมันไม่เต็มใบจาน
สองคนถอยหน่อยได้ไหมล่ะ
ตังหนูวิ่งเข้าไปไม่ได้บอลใช่ไหมลูกหนูดูเห็นพื้นที่นี้ไหม เห็นไหม
ไอ้ตัง ตังไล่ต่อ
สอนตังสอน อยู่ ต่อเบอีกดอกหนึ่งเบอีกดอกหนึ่ง ตังตัวล่างเสาสอง บียืดดิเบบียืดแล้วบอลเบ ก้าวข้างหลังมันดีมึงก็ดูแต่บอลอีกแล้ว
ไม่ชอบสนามมีตะข่ายเลยวะ
ทีมก็บังหน้ามันลูก ลงเร็วๆอย่าเดิน เจอแดดแล้วช็อตไอ้พวกเนี้ย เมื่อกี้เล่นในร่มอ่ะ
ไม่โดน
ลงไปยืนงงอยู่ด้วย ทีมเนี่ยสอดช่องนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะไอ้เกณฑ์เอามันหนีไปพื้นที่อ่ะ เห็นไหมนะมึงมาหาเขาทำไมเนี่ยมึงเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะ
นิดเดียว
ไอ้ทีมมึงลงไปเล่นตัวล่างลงไปเลยไอ้ตามมาบง เอาดิสื่อสารกันลูกสื่อสารกันปนเอาพื้นที่อันตรายก่อนให้ก้าวเอาดิคุณให้ก้าวเอาดิ เออ คุณเห็นตัวหลังไหมปล่อยอ่ะ ไปเอาบอลก้าว
โหตัง
เป็นยาไม่ได้กันสั้นลูก มาเดินเดินพร้อมกัน เฮ้ยอย่าเหนื่อย มึงไม่มีเสียงเลย เฮ้ยอย่าช็อตแดดอย่าช็อตแดดเฮ้ยเสียงหน่อย เสาสอง ไอ้เบเสาสองด้วยอันตรายอ่ะ เล่นเกมด้วยบ่อยเกมด้วยเสาสอง
ตังอย่าโดด
แล้วก้าวอ่านหน่อยดิ ก้าวอ่านหน่อยดิ ไอ้เทมคุมไม่อยู่เทมหน้าไอ้เบอ่ะตามให้ได้ลูก
ตังให้ได้นะ ตัง โอ๊ย
ปนลงไปดิสปีดไปดิไอ้ปนพูด ไม่รอพี่เหรอ ไอ้เบ ไอ้เบ แค่นั้นเอง ให้ พ่อว่าไงอ่ะ พ่อจะมารับหรือว่าไง ไม่มาก็กลับเราเรียก ไม่มา ทีมีเลยลงเร็ว
ตังอย่ายอม
นิ่ง
ก้าวให้ได้นะก้าว
เล่นไม่ได้ก็ออกมานั่งแค่นั้นเองให้โอกาสแล้ว ก็นั่งแค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องเล่น บอลไปหน้าวนคืนหลังอ่ะนะก็ไม่ต้องเล่น ถ้าเล่นได้แค่นั้นก็ไม่ต้องเล่นก้าว
ตังทำไมถึงชนเสา
บอลเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเนาะ
คุณมึงดุดันหน่อย
เสียงอะเสียง
มึงอะดุดัน ดุดันหน่อยอยากกลับบ้านอ่ะมึงไม่อยากชนะเขาอ่ะ ตังดักหน่อย ทีระวังเขาทุ่มข้ามนะทีมอ่านด้วย
ตังถึงก่อน
ทีมบอลจากมึงอ่ะให้มันนิ่งๆหน่อยดิทีม บอลมาโลกเหลือเกินในทีมสเปซสปะหมด ตัดบอล ไอ โอ้ มั่นใจลูกมั่นใจมั่นใจมั่นใจไม่ใช่มีตางคนเดียวคนอื่นก็มีเล่นบอลน่ะ
พี
สอนกันสอน่กัน
โอเคเราได้
ตามมัน เห็นไหมตามตัวนั้นน่ะเห็นไหม
โอ๊ย
เฮ้ยขอบอลเล่นนิ่งๆก่อนดิ
กัญญายังไม่ได้เซฟเลยใช่ไหม
กองหน้าเรามันง่อมมันไม่มีตัว
เซฟแล้วเหรอ
เอา
พร้อม
ตัวกองหน้าดีๆก็ไป มาอยู่ข้างหลังหมด
พร้อมไม่ไหวเหรอ
อ้วกแตกอยู่จะตายอยู่แล้ว กินอะไรก็ไม่รู้ไอ้เบเยอะแล้วบอลกันไอ้เบ
กินแอร์เอ็ก ฮะ
เผื่อเล่นสั้น เออกล้าเคาะ เทปต่างขยับเห็นลึกไหมเห็นลึกไหม เออ
สำหรับการแข่งขันคู่ต่อไปนะครับสำหรับฟุตซอล
ปัง
17 ปีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างสุดไปนะครับ พบกับ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตน
อยากให้
เสาสองไอ้บีตรงกลาง
บัณฑิตนะครับ ขอให้นักกีฬา
ดูแต่บอลหมดเลย
เตรียมความพร้อมนะครับ ในการทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เฮ้ยตัวอื่นก็มี
ข้ามหัวแล้ว
ขยับ
มันควรจะชัวร์ได้แล้วว่า
ไอ้ตังถอยไปไม่เป็นไรไปคุมจังหวะ ไอ้กัญญา มันก็ขอบอลเล่นดิ เกมตามเอง เนี่ย ทีม
ก้ายังหลบบอลอยู่เลยอะ
ค่อยๆเล่นตามค่อยๆเล่นอย่าเร่งค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นช้าๆค่อยๆมั่นใจเออค่อยๆขยับ ค่อยๆเหนื่อยละเนี่ยเห็นไหมมันเล่นจังหวะ ตังหนูเล่นไปตามเกมสิให้ เดี๋ยวก็มีช่อง ตัง ให้ละเคลื่อนที่ให้ละเคลื่อนที่ ต้องจะยิงเขาเดี๋ยวก็โดนเก็บเล่น เก็บเล่น ดึงมา
ว่า แล้ว เน้นๆหน่อยได้ไหม
มาไอเทน ไอจานเปลี่ยนตัว ไอก้าวมาไอปูนมาเล่นหน้า ไป เล่น ขอบอลเล่นขอบอลเล่น คุมจังหวะอย่าเร่ง อย่าเร่ง นิ่งๆ
สวยมากอะบี
ต่างถ้าต่างได้บอลต่างจ้องแต่จะเลี้ยงคนอื่นมันก็เลี้ยงตามต่างนั่นแหละมันพังก็พังเพราะต่างนั่นแหละเซตบอลเล่นลูก เข้าใจเปล่าทำไมเฮ้ยไอเทมเซตบอลเล่น ปูนทำไมเซตบอลเล่นต่างเห็นให้เห็นให้ บีเอาตัวล่างดิต่างมาเก็บข้างบนดิ เห็นกับตัวนี้ อย่าไปเล่นบอลยาวตามเขาดิ เก็บบอลเล่น บอลมันไม่ชัวร์เล่นกับพื้น นะ ไอเทมมึงจะเล่นไปไหนวะ แล้วก็โดน ตัวเทม มึงจะเล่นมาไหน มึงจะเล่นมาไหนมึงคุมจังหวะเกมก่อนนี้มึงเล่นกันเหลือเกิน เห็นเช็ค คุมเกมไม่อยู่เลย เดินขึ้นมาสูงเทมพาหนีมา เทมพาหนีมา เปิดพื้นที่ให้ตางอ่ะ ตาง support
โอ้ยวีอันตราย
ไปปูนไปเรียกมั่นใจ นั่นแหละ ดึงออก นิ่งๆ ให้ นี่โอ้ยบอลได้เปรียบดี